สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับบูมจะมาทำคอนเทนต์ปูกระเบื้องยางในห้องเก็บรถเจ้า ADV350 ของบูมนะครับ อันเนี้ยเป็นกระเบื้องยางแบบเป็นคลิกล็อกนะครับทุกคนคลิกล็อกก็คือแบบว่าเราไม่ต้องทากาวเห็นไหมเนี่ยเราไม่ต้องทากาวไม่มีให้ลอกกาวนะครับ มันจะมีแบบทากาวแล้วก็แปะกับพื้นเลยกับแบบนี้แบบคลิกล็อกนะครับ แบบคลิกล็อกอ่ะมันจะมีข้อดีคือบูมสามารถโยกย้ายได้นะครับ สมมุติไม่ไม่ได้อยู่ห้องนี้แล้ว เราก็จะโยกย้ายไปที่อื่นแล้วก็แกะมันออกอ่าสะดวกนะครับทุกคน อันเนี้ยบูมสั่งจากใน Shopee นะครับ ชื่อร้าน ดิว ดี ดี นะครับ ดิว ดี ดี ดอท เน็ต นะครับอ่ะก็กล่องละ เก้าร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ ก่อนที่บูมจะสั่งก็ได้ทักไปคุยกับเจ้าของร้านนะว่าห้องบูมขนาด สี่คูณสี่ เมตรนะครับ ต้องใช้ประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าบูมไม่มีความรู้ไง เราก็เลยต้องถามกับเจ้าของร้าน เขาก็แนะนำมา แปดกล่อง กล่องละ เก้าร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับทุกคน อ่ะ แต่ก็ปูไม่เป็นนะ แต่เขาก็ส่งวิธีปูมาให้นะครับ <laughs> ก็ดูไปนิดนึงเลยครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการปูนะ นี่ผมก็ไปหาซื้อมาใน สี่สิบห้า บาทนะครับ ซื้อตามร้านทั่วไปบ้านนอกยังมีขายนะทุกคน อันนี้ผมอยู่บ้านนอกนะครับ แล้วก็ไม้บรรทัด แล้วคัตเตอร์ คัตเตอร์กับไม้บรรทัดนะครับ มีหน้าที่เอาไว้ตอนเราแต่ง คือบุมดูในคลิปอ่ะ มันจะมีแบบว่าบางทีมันยาวเกินเนาะ เราก็ต้องตัด อย่าไปเสียดายนะครับทุกคน เพื่อความสวยของห้องเราห้ามเสียดาย อ่ะ โอเค ประมาณนี้ ส่วนอันเนี้ยไว้เคาะให้มันสนิทกัน เขาบอกว่าพอมันสนิทอ่ะ มันจะเนียน เราจะไม่รู้เลย อ่า ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเนียนจริงๆไหม เพราะว่าบูมก็ไม่เคยนะครับ ส่วนกล่องนึงนะครับ หนึ่งกล่องอ่ะ เขาจะใส่เป็นแผ่นแบบเนี้ย เนี่ยคือกล่องแบบเนี้ย ใส่มาเป็นแผ่นแบบเนี้ย ทั้งหมด สิบสอง แผ่นนะครับ จะเป็นแบบว่าเขาใส่มา นี่ครับ จะประกบมาแบบนี้ เนี่ยครับประกบมาให้เราแบบนี้ ทั้งหมด สิบสอง แผ่น จะวัดขนาดให้ดู หา นี่ครับ เดี๋ยวเราวัดให้ดูว่าขนาดมันเท่าไหร่ หนึ่งแผ่นนะทุกคน อึ๊บ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เซนนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เซนนะครับ ก็ไปบวกลบเอานะ เพราะว่าก่อนอื่นต้องบอกว่าตลับเมตรแต่ละรุ่นไม่ตรงกัน อ่ะ ส่วนความเขาเรียกอะไรความกว้างเหรอ ความกว้าง สิบห้าถึงสิบหก เซนนะครับ โดยมันมันจริงๆมันไม่ถึงหรอก มันมีด้านหลังไง คือด้านหลังมันจะมียื่นออกมา ก็ตีไป สิบห้า เซน สิบห้า สิบหก เซน กว้าง สิบห้า สิบหก ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ประมาณนี้ครับ ไปบวกลบสักห้านะทุกคน เผื่อเอา เผื่อเอา อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวเอาไปให้ดูใกล้ๆ อึ๊บ นี่ครับ กระเบื้องยาง เขาเรียกอะไรกระเบื้องยางแบบคลิกล็อกหนึ่งแผ่นเขาให้มาเป็นแบบนี้ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ มันไม่มีผลต่อพวกกระเบื้องเรานะมันลื่นนะทุกคนเนี่ย เนี่ย อ่าคือปูกระเบื้องเรามันไม่ค่อยสวยไงเราก็เลยต้องแก้ด้วยตัวนี้นะ ส่วนถ้าเราจะเอาเป็นกาวแปะก็เสียดายกระเบื้องนะครับกระเบื้องปูไปก็ไม่ใช่ถูกนะทุกคน ก็อันนี้ก็แบบเพื่ออนาคตโยกย้ายเพื่อ มีลงมีร้ายก็โยกย้ายได้ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกอ่ะโอเคก็อื่นเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ โอ้ยตัวกระเบื้องยาง ด้านหน้าเป็นแบบเนี้ยลายไม้แบบนี้เขามีหลายอันให้เลือกก็ไปหาดูเอานะครับแล้วก็อันนี้แบบ จะเป็นแบบเหมือนให้เราไว้วางอะทุกคน วางต่อต่อต่อกันนะครับ เดี๋ยวบูมจะลองวางให้ดู อ่ะวิธีวาง ตามความเข้าใจของบูมนะย้ำก่อนว่าตามความเข้าใจของบูมนะครับ มันจะมีด้านนึงที่มันจะเป็นด้านบนอะลายไม้อะมันยื่นเกินออกมาไอ้สีดำๆเนี่ยเนี่ยเห็นไหมแต่อีกด้านนึงไอ้สีดำๆจะยื่นเกินลายไม้อ่าแล้วเราก็มาทำแบบนี้ นี่เข้ากัน มันเข้าไหมเนี่ยผมมองไม่เห็นว่ะ เข้าถูกไหมอ่ะทางนี้ถูกแล้ว เนี่ย เอาให้มันเข้ากัน แต่บูมก็ไม่รู้ว่ามันเข้าไหมนะแม่งยากว่ะ อ่ะถ้าทำกับพื้นน่าจะง่ายกว่านี้นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลองทำกันให้ดูดีกว่ามุมจับอย่างนี้แล้วมันยากไปดูกันครับการปูของบูมอ่ะบูมจะเอาด้านที่เป็นลายไม้นะครับบอกก่อนว่ามันมีสองด้านนะก็คือด้านที่เป็นกิฟล็อกกับด้านที่เป็นลายไม้บูมจะเอาด้านที่มีลายไม้อ่ะชนเข้ากับกำแพงนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้งานมันเราต้องเอาด้านที่มีกิฟล็อกไว้ต่อ กระเบื้องตัวแผ่นอื่นนะครับอ่ะโอเคการปูของบูมนะครับเดี๋ยวบูมจะปูด้านบนให้เสร็จก่อนหนึ่งแถวแล้วด้านล่างเราจะมาเรียงให้มันเป็นลายนะครับเพราะว่าบูมจะเรียงให้มันสลับกันแบบนี้ อ่า ง่ายไหมดูง่ายไหมอ่ะเดี๋ยวแต่แต่แต่เดี๋ยวบูมปูให้ดูก่อนเนี่ยการปูอ่ะคือ ก็วางเข้าไป แนะนำนะครับจากที่บูมไปดูมานะถ้าเราวางชนแบบเนี้ยเห็นไหมมันจะมีสีดำๆก็คือมันจะไม่สนิทดีเนี่ยทุกคน เนี่ยจะมีสีดำๆพอบูมจะลองนิ้วขูดนะเห็นไหมหลุดเลยเพราะว่ามันยังไม่สนิทดีการปูนะครับ ที่บูมดูมานะแบบเฉียงเฉียงลงอย่างเงี้ยทุกคน เอาให้มันลงกิ๊บเฉียงเฉียงก่อนแล้วก็ดันเข้าไป เนี่ยครับแล้วก็เคาะจะเคาะหรือเขย่าเขย่าให้มันก็ได้แล้วคราวนี้ เห็นไหม มันหารอยไม่เจอนะทุกคนคือมันเนียนเลยนะครับแล้ววัสดุที่เขาใช้อ่ะทุกคนฟังเสียง มันไม่ได้เรียบนะ มันเป็นผิวไม้อ่ะเหมือนอารมณ์เหมือนผิวไม้จริงๆอ่ะแต่มันคือยาง ถ้าเป็นไม้แล้วรูปอย่างเงี้ยอาจจะโดนเสี้ยนตามมือได้นะครับแต่อันนี้มันคือยาง พี วี ซี หรืออะไรได้แหละอันนี้บูมไม่มีความรู้อะไรนะครับก็ บอกเท่าที่บอกได้นะครับ <laughs> เพราะว่าบูมก็ไม่ไม่มีเวลาไปหาข้อมูลนะคือจะปูอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเพราะอยากให้มันสวย รถมันสวยแล้วทุกคนห้องมันก็ต้องสวยตามนะครับอ่ะเดี๋ยวเราปูแถวนู้นให้เสร็จก่อนไปดูกันครับนี่โหปูง่ายอ่ะแบบง่ายเลย ซื้อคอร์สมาทำไมก็ไม่รู้ อ่ะโอเคคราวนี้นะครับตรงนี้เราเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวดันมาให้ชิดนี่ แล้วก็เอาให้ชิดโอเค อ่า ต่อมานะครับอันนี้บูมจะกะให้มันอยู่ตรงกลางระหว่างสองแผ่น ให้มันได้ทรงนี้ นี่ มันกลางไหมเนี่ย <laughs> ก็ไม่รู้นะครับทุกคนเอ้ย กลางวะ ไม่รู้แล้วกันไปต่อแล้วครับขั้นตอนในการตัดนะครับเราก็ใช้เป็นไม้บรรทัดนะครับในการทาบแล้วก็กรีดนะครับแล้วก็คัตเตอร์อ่า โอเคแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะตัดนะครับบูมต้องบอกก่อนว่าก่อนนี้บูมตัดลองแล้วแล้วก็เสียไปแล้วหนึ่งแผ่นเพราะว่าบูมไม่รู้ว่ามันตัดยังไงเลยทดลองนะครับโอเค แผ่นที่เราจะตัดนะครับเราต้องดูก่อนว่า ไอ้แผ่นที่มันวางอยู่เนี่ยปูอยู่อ่ะมันด้านไหนโผล่ถ้าเป็นด้านกิบโผล่ด้านที่เราจะตัดนะครับก็ต้องเป็นด้านนี้นะครับ เนี่ยด้านที่มันจะไว้สวมกับกิฟแต่ถ้าเป็นด้านที่อันนี้โผล่เราก็ต้องตัดด้านที่มันเป็นกิฟนะครับตัวแผ่นปุกอากระเบื้องยางตัวเนี้ยมันจะมีมาสองด้านอย่างที่ผมบอกนะเราต้องดูดีๆนะครับตัดผิดนี่เครียดไหมครับเพราะว่าไม่รู้กระเบื้องมันจะพอหรือไม่นะครับถ้าไม่พอคือแบบ กล่องละเก้าสี่ห้านะครับทุกคนอ่ะโอเค อันเนี้ยเราตัดแล้วเดี๋ยวบูมวัดเลย เพราะว่าถ้าบูมไม่ได้วัดบูมต้องมาดันแล้วก็ตัดให้ใหม่แต่เดี๋ยวอันนี้บูมจะวัดกับอันนี้เลย อ่าของบูมด้านที่มันโผล่นะครับก็จะเป็น ด้านกิฟบูมเรียกว่าด้านกิฟแล้วกันถ้าด้านกิฟโผล่บูมก็ต้องเอาด้านนี้ ก็คือด้านนี้นะครับนี่เพื่อไปใส่กับตัวกิฟ อ่าเดี๋ยววัดให้มันเท่าก่อน นี่ครับ แล้วการตัดนะครับทาบไปเลยครับทุกคน อย่าไปกลัวนะครับทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งนะครับ อ่าโอเค พอเรามั่นใจนะครับเล็งให้มั่นใจนะทุกคนเอียงคือเอียงเลยนะครับ พอมั่นใจนะครับ เปิดคัตเตอร์ออกมาครับ กั้นหายใจนะครับ แล้วก็ใส่เลยครับทุกคน กรีดมันลงไปครับอย่าไปกลัวครับเราต้องทำแบบนี้ทั้งห้องนะครับทั้งห้องนะย้ำว่าทั้งห้องนะครับ อ่ะโอเคพอกรีดเข้าไปนะครับมันก็จะเป็นรอยแบบนี้อ่ะให้ดูก่อนนี่เป็นรอยแบบนี้ทำรอยปุ๊บหักเลยครับ ดู โอ้ยนี่ครับออกมาเป็นแบบนี้นะเอามันออกไป อ่า นี่ครับ เอามันออกไป โอ้ นี่เราตัดไม่ขาดมันเป็นใยนะครับแล้วก็ตัดใหม่ โอเค แต่ด้านที่เราจะใช้นะครับก็จะเป็นด้านนี้นะเอามาวางต่อนะครับ ฮึบ อ่า โอเค ทุกคนครับตอนนี้นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของห้องแล้วนะครับนี่ ผมใช้ไปทั้งหมดสามกล่องเลยนะทุกคนยังเหลืออีกห้ากล่องนะครับอ่ะโอเคมาถึงจุดนี้นะครับเดี๋ยวเอาให้ดูตรงนี้ก่อนอ่ะตรงนี้นะครับมันจะเป็นจุดที่ประตูบูมจะเลื่อนเข้ามาเดี๋ยว ประตูเลื่อนมาก่อนอ่ะอึ๊บนี่ครับมันจะมาเป็นแบบนี้ เป็นประตูเลื่อนเข้ามาแบบนี้ อ่าเราจึงไม่สามารถปูกระเบื้องยางไปถึงนู้นได้ครับนี่เหตุผลที่เราต้องมีตัวจบตัวจบเราจะเอาวางไว้เฉยๆแบบนี้นะครับนี่ อ่านี่ครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเราก็ปูกระเบื้องยางแค่ตรงนี้นะส่วนตรงนี้ก็จะปล่อยให้เป็นแบบนี้นะครับอ่ะโอเคลุยกันต่อครับ ทุกคนครับในที่สุดห้องห้องนี้มันก็เสร็จแล้วครับทุกคนเป็นไงปูกระเบื้องยางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับอยากจะบอกว่าผมไม่ใช่ช่างนะครับปูครั้งแรกด้วยซ้ำอ่าแต่เราก็ทำได้นะครับทุกคนมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะอ่ะบูมซื้อมาทั้งหมดแปดกล่องนะครับกล่องละเก้าร้อยสี่สิบห้าแต่บอกไว้ก่อนว่าบูมเหลือ อีกสิบอันเขาเรียกว่าอันหรือชิ้นก็ไม่รู้นะแต่เหลือสิบอันละกันบูมเรียกว่าอัน แล้วก็กล่องนึงอ่ะมันมีสิบสองแต่บูมเหลือสิบแล้วก็นี่ครับอันนี้เป็นเศษที่บูมตัดซอยยิบยิบย่อยๆนะ เนี่ยมันเหลือ อยากจะบอกว่าถ้าคนทำเป็นแบบคำนวณก่อนทำอ่ะไม่ใช่แบบ จับใส่จับใส่อย่างบูมถ้าคำนวณก่อนทำ บูมว่าเจ็ดกล่องสำหรับห้องสี่คูณสี่เพียงพอนะครับแต่เหลือดีกว่าขาด เออเอาอย่างนี้ดีกว่าเหลือดีกว่าขาดเพราะว่าเรายังสามารถสมมุติ บูมก็ไม่รู้ว่าอายุการใช้งานมันจะเท่าไหร่นะเราก็ใช้ใช้กันไปเพื่อแบบมันมีเสียหายนู่นนี่นั่นเราก็ยังมีอีกสิบแผ่นนี้ไว้ซ่อมแล้วก็มีเซตนี้ไว้ซ่อมเออเสียหายหนักก็เปลี่ยนยกแผ่นเสียหายน้อยก็เปลี่ยนแค่ชุดเล็กๆประมาณนี้แล้วก็นี่ครับทุกคน feeling ของมันเราลูบอ่ะเนี่ย บูมสัมผัสไม่ได้นะว่าเป็นรอยต่อเนี่ย ดูดิ ถ้าเป็นไม้นะอย่างนี้ปุ๊บเซียนต่ำเลยเนี่ยเออ นี่แหละโอเคครับทุกคนสำหรับห้องเก็บเจ้า ADV สามห้าศูนย์ คันนี้แต่ดูแล้วจะไม่น่าเก็บแล้วนะครับน่าจะอยู่แล้วครับทุกคนแต่งขนาดนี้แล้ว เฮ้ย ก็เดี๋ยวตามขอบต่างๆอ่ะเดี๋ยวเอาให้ดูขอบต่างๆเดี๋ยวหามุมที่แบบ อันนั้นก่อนเนี่ยอย่างอันเนี้ยขอบตรงเนี้ยเราก็ใช้ตัวจบเก็บนะครับ แล้วก็เปิดประตูได้เหมือนเดิมถ้าเราเอามาเบียดตรงเนี้ยเราไม่สามารถเปิดประตูมาได้ครับแล้วก็ตามขอบตรงเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวเราให้ช่างนะครับมายิงซิลิโคนรอบห้องให้แล้วก็ค่อยตกแต่งกันอีกทีอีกนิดอีกหน่อยนะครับเก็บเก็บงานอีกนิดเพราะว่า บอกเลยว่าสีบูมก็ทาเองอันนี้ก็ทำเอง คือตอนแรกอะพ่อทาให้แล้วแหละ แต่ว่าพ่อทาเป็นสีออกเหลืองๆอะบูมไม่ค่อยปลื้มบูมก็เลยซื้อสีขาวมาทำเอง เป็นไง เราไม่ใช่ช่าง แต่เราไม่หยุดที่จะขวนขวายที่จะทำมัน เป็นไง ฟีลลิ่งห้องนี้ เปลี่ยนไปไหม เดี๋ยวเอามุมนี้ เดี๋ยวเอามุมนี้ มุมก่อนทำ นี่ ตอนแรกตั้งกล้องไว้แบบนี้ ดูภาพก่อนทำกันครับ เป็นไงครับทุกคน มันเปลี่ยนไปไหมครับ มุมเดิมนะ แต่ไม่รู้จะบอกว่ามันดีไม่ดีก็ให้ทุกคนตัดสินใจเอาเองนะครับ อ่ะ โอเคสำหรับวันนี้ที่บูมมาทำคลิปนี้ออกไปนะครับ อย่างน้อยๆคือบูมเก็บไว้ดูว่าเอ้ยครั้งนึงในชีวิตแม่งเคยมาทำอะไรอย่างนี้ บ้าไปแล้ว โอเคครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้ถ้าใครดูอาจจะเป็นประโยชน์กับใครสักคนนะครับ บ๊ายบายครับ